เป็นยังไง
มีความสุขเจ้าค่ะแล้วเป็นพลังเย็นและสงบมากขึ้น
สงบมากขึ้น
ค่ะเจ้าค่ะแล้วก็ ตอนเชิญพระแม่กวนอิมลูกน้ำตาลูกไหลออกมา
ปีนี้รับปีแรกป่ะพระโพธิสัตว์
ใช่เจ้าค่ะ
ครั้งแรก
ใช่
ที่ท่านมาเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
รู้สึกปิติสุข
ใช่เจ้าค่ะสุขเจ้าค่ะ
นะ แล้วการที่เรารับองค์เนี่ยเราจะนำไปใช้ในทางโลกได้อย่างไรที่เรารู้ว่าเรามีองค์เนี่ย
ก็รับทางปัญญาจาก
ครูองค์ใน
ครูองค์ใน
เวลานั่งสมาธิท่านจะมาสอน
ใช่เจ้าค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าเราควรทำอะไรอย่างไรแต่เมื่อเรารู้แล้ว เหนือครูบาอาจารย์ปะ
ไม่เหนือเจ้าค่ะ
เวลาสมมติว่าแม่สอนอะไรแล้วองค์ไหนจะบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อเป็นไหมเคยเป็นไหม
เคยสงสัยเจ้าค่ะแต่ลูกจะถามพระมารดาก่อนทุกครั้งเพื่อ
สงสัยว่า
ใช่หรือเปล่าสิ่งที่ลูก ได้ยินได้สัมผัสของตัวลูกเองเจ้าค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่ลูกสัมผัสได้ยินกับตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะ ข้างในที่เราบอกว่าองค์ในเคยมาบอกไหมว่าไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์
ไม่เคยเจ้าค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
มีแต่บอกให้ลูกเคารพรัก
อันนี้คือของจริง
ใช่ค่ะลูกท่านดุลูกด้วยเวลาลูกดื้อ
เข้าใจใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อันนี้คือเราจะสัมผัสได้ นี่คือญาณในที่ออกมาจากกายเราท่านอยู่กับเราท่านจะมาสอนเราเข้าใจนะแต่จำไว้เลยนะว่าครูบาอาจารย์องค์นี้มีทางที่จะให้เราลบหลู่ครูบาอาจารย์ หรือว่าให้เอาพานครูไปจำเริญหรือว่าทำไม่ดีกับครูบาอาจารย์เด็ดขาด แต่ถ้าเกิด สิ่งที่มาบอกเราตรงนั้นน่ะก็คือเอา เรียกว่าผีหรือสิ่งไม่ดี ที่มาแทรกซ้อนในตัวเราหรือว่ามาร หรืออวิชชา ทำให้เราคิดลบใช่ป่ะ ถ้าคิดลบหรือว่าคิดว่าไม่ใช่เราเก่งกว่าครูบาอาจารย์ ถ้าองค์ไหนแท้ท่านจะเคารพ นอบน้อมครูบาอาจารย์ เข้าใจไหมลูกเพราะว่าที่อย่างนี้เปิดให้กับกายนี้วันนี้เปิดองค์ที่นี่ใช่ไหม ที่นี่เป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมใช่ไหม เข้าใจยัง
ใช่เจ้าค่ะ
พอเก่งแล้วเปิดได้แล้ว แม่ไปทำพิธีเปิดตำหนักให้ อีกหน่อยเรามีลูกศิษย์เยอะเราจะเหนือกว่าครูบาอาจารย์ไหม
ไม่เจ้าค่ะ
เพราะอะไร
เพราะครูบาอาจารย์อยู่เหนือ
เข้าใจนะ
อยู่เหนือ
สาธุตบมือให้ใต้หน่อย
เจ้าค่ะ
ค่ะ
มีความสุข
มีความสุขมากเจ้าค่ะ
แล้วการรับ บารมีองค์เทพเนี่ย ครั้งที่9แล้วเป็นลูกศิษย์มา8 ปีแล้ว คิดว่า เราได้รับ พานครูเสริมพานครูหรือว่าทำพิธีใดๆเนี่ยเราไปใช้ทางโลกได้อย่างไรใช้ทางโลกอ่ะ
ทางโลกรับทำคำสอนของพระมารดานำมาปฏิบัติ แล้วก็สามารถ ช่วยชี้แนะคนอื่นได้เจ้าค่ะ ในทำคำสอนของพระมารดาเจ้าค่ะ
สาธุนะตบมือหน่อย
ค่ะปลื้มปิติ
ปลื้มปิติ
ค่ะ
รับได้หลายพระองค์ไหมรับได้ทุกพระองค์ไหม
เต็ม หลายพระองค์ค่ะทุกพระองค์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างไหนบอกความรู้สึก
มันมีความสุขข้างในนะคะ
แล้วก็ได้เอาสิ่งไม่ดีออกไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้รับบารมีองค์เทพด้วย
ค่ะ
วันนี้100เต็ม100
เต็มร้อยค่ะ
ให้กี่คะแนน
100คะแนนค่ะ
100คะแนนอ่ะตบมือหน่อย เป็นไง
วันนี้ก็ได้รับพลังจากครูบาอาจารย์ส่งมาให้ค่ะมีความปิติสุขแล้วก็ พลังมันมีความสุขอยู่ข้างในอะค่ะ
ความสุขข้างใน แล้วการที่เราจะไปใช้ในทางโลกเนี่ย รับยานท่านได้ยังไง
ก็ ท่านจะมาสั่งสอน
ทำได้รับได้ไหม
ค่ะ
ตอนทำสมาธิใช่ไหม
ค่ะ
สอนไว้ยังไง
ก็สั่งสอนให้ยึดมั่นในความดีแล้วก็ให้ปฏิบัติ อย่า คืออย่าท้อแท้ค่ะ
แล้วไงอีก
อย่าลดความท้อแท้เพราะว่าทุกคนจะมีความท้อแท้อยู่แต่เราให้ปฏิบัติหมั่นเพียร
นี่องค์ไหนมาสอนเวลานั่งสมาธิใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมว่าองค์ไหนเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วองค์ไหนเคยบอกมาว่าเก่งแล้วไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้มีไหม
ยังไม่เคยพูดจ้ะ
มีองค์ไหนพูดไหม
ไม่มี
องค์ไหนบอกว่ายังไง แล้วครูบาอาจารย์
ก็ให้มีความเคารพเชื่อมั่นศรัทธาในครูบาอาจารย์
จะบอกอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะสาธุตบมือให้ติ๊กหน่อย ของน้องอะลงองค์เยอะเลยอะกรี๊ดกรี๊ดแล้วภาษาเทพรัวๆรัวๆภาษาเทพรัวๆเลยไปใช้ในทางโลกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะอย่าไปใช้นะเดี๋ยวเขาว่าเราบ้านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะใช้ได้ยังไง
เรารู้สึกด้วยตัวเราเองเราไม่ออกแสดงกับการกับใครค่ะ
ไม่เอาไปใช้ เอาไปแสดงให้เขารู้ไหมว่าฉันมีองค์ฉันเป็นเจ้าแม่
ไม่ได้ค่ะเขาจะว่าเราบ้าค่ะ
รู้นะแยกแยะนะ
ค่ะ ค่ะเราก็รู้ได้เฉพาะตัวของเราอะ
ใช้ถูกที่ถูกเวลาใช่ไหมตรงนี้
ค่ะ ถ้ามาที่พระมารดาเราก็ถึงจะแสดงอาการค่ะ
ถึงจะเปิดรับ ถ้าคนไม่เชื่ออย่าไปทำให้เขาเห็น
ค่ะค่ะ
แล้วเขาจะมองว่าเราอุปโลกหรือว่าทำแสดง
ค่ะ เรา ทำของเราคนเดียวใครยังไม่เชื่อเราก็ตามแต่เขาค่ะ
และสิ่งไหนที่เราจะไปใช้ในทางโลกได้
การปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะเราคือว่าเรานิ่งแหละเราก็ไม่มีเรื่องมีราวกับใครค่ะ
และสิ่งที่พระมารดาสอนมาที่นี่เอาอะไรไปใช้ได้
ก็การแบ่งปันแล้วก็การปล่อยวางแล้วก็การที่ว่าให้รักกันเนี่ยค่ะ
ให้รักกัน
ค่ะ
ไม่อิจฉากัน
ค่ะ
พระมารดาสอนมาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
ให้รักกันให้ดูแลกันห่วงใยกันไม่ให้อิจฉากันนะอย่ามาเป็นเรียกว่าอิจฉาริษยากันในที่นี้ไม่ให้เป็นนะถ้าเป็นนั้นไม่อยู่ที่นี่ไม่ได้นะจะถูกปลดระวางออกไปเองนะถ้ามีจิตริษยาเนี่ยคือมารนะ
ค่ะ
แล้วแบบอิจฉาคนนู้นคนนี้มีมารไหมเนี่ยคนเนี้ย
มีจ้ะ
มีไหมคะอิจฉาใครบ้างไหนใครมาบอกแม่ด้วยถ้าเกิดเจอคนนี้อิจฉาริษยา ไม่มีนะ แล้วก็ปองดองทุกคนเป็นพี่น้องลูกพระมารดาเหมือนกันนะลูกนะอาสาธุตา
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไง ดี ดียังไง ดีใจ
เอาออกมาเขาก็
เหรอ
เรา
ได้รับหมดเลย
ครับ
แล้วตรงเนี้ยเราคิดว่าเรามีองค์เนี่ย เพื่อนเราอาจจะไม่เชื่อ คนรอบด้านเราอาจจะไม่รู้จักใช่ปะ
ครับ
และเราจะเอาไปใช้ในทางโลกได้ยังไง
ก็ไม่ต้องใช้ครับ ก็ ทำความดีแล้วก็ดีกับเขาเหมือนเดิมนะครับเขาไม่รู้กับเราแล้วครับแต่เราใช้ไม่ได้ครับ
ใช้การมีองค์ไม่ได้ลงองค์ใช้ไม่ได้แต่เราจะใช้ตรงไหนที่องค์เทพหรือว่าครูบาอาจารย์สอนเนี่ย
ตรงที่ มันทำความดีแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นก็พอครับ
เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเมตตาคนอื่นมากขึ้น
ครับ
นี่คือการที่เราจะไปใช้เสียสละมากขึ้น
ครับ
แบ่งปันมากขึ้นใช่ไหมอ่ะสาธุตบมือให้ป้าหน่อย เป็นไงวันนี้
รู้สึกทุกอย่างปลดปล่อย
ปลดปล่อย
นะคะ
โล่งไหม
โล่งแล้วก็เหมือนได้รับพลัง มีมันเหมือนแสง สาดมาที่ตัว
เหรอ
เจ้าค่ะ
สัมผัสได้ยังไง อธิบายหน่อย
มันเป็นเหมือนวูบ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 มาที่
วันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเจ้าค่ะ
ที่ลงองค์
ไม่เคยไปที่ไหนเลยที่นี่ที่แรก
ไม่เคย แล้วเชื่อไหม เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไหม
เชื่อ ตั้งใจศรัทธา
เหรอ แล้วพอลงองค์นี้รู้สึกยังไง
ดีใจเจ้าค่ะปลื้มใจ
เหรอ
ค่ะ
ว่าเรารับท่านได้แล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ได้ไปใช้ในทางโลกในทางที่ผิดนะ
ใช่เจ้าค่ะ
จะไปเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เปล่า
ไม่ไม่เจ้าค่ะ
ไปทำให้คนหลงเชื่อ อะไรนะโอมจงเชื่อกูจงเชื่อกูจงหลงกูรักกูเงี้ยไม่ใช่นะ
อ๋อ เจ้าค่ะไม่ทำแน่นอนเจ้าค่ะ
ไม่ทำนะ
เจ้าค่ะ
แล้ววันนี้เราได้สัมผัสรับรู้ครูองค์ใน
เจ้าค่ะ
ปิติสุข
ปิติสุข
น้ำตาไหลไหม
ยินดีปลาบปลื้มน้ำตาไหลตลอด
พลังที่ออกมาเนี่ยมันเกิดยังไงไหนบอกความรู้สึกในวันนี้
มันดีใจมาก
พลังที่ออกมันเป็นยังไง
มันแบบปลดปล่อยแบบว่าเราควบคุมไม่ได้เจ้าค่ะ
หรอ
เจ้าค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
สั่นสั่นเองเลย
สั่นไปเลย อยู่เฉยๆไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ต้องให้ออกลำหรือว่า
ต้องไปเอง <laughs> ต้องไปแล้วไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
องค์ไหนที่รับได้เยอะที่สุด
มีพระแม่กาลีกับ พระศิวะเจ้าค่ะ
พระศิวะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะ
สาธุตบมือหน่อย และจะวันนี้ได้มารับคำสอนด้วยได้มารับเรื่องว่าเหมือนกับการพัฒนาจิตอบรมบ่มใจด้วยในการที่มาร่วมพิธีในวันนี้
เจ้าค่ะ
คิดว่าจะเอาข้อธรรมอะไรของที่พระมารดาการสังขารอาจารย์แม่ไปใช้ได้บ้าง
ของลูกก็ศีลห้า สวดมนต์ภาวนาแล้วก็นั่งกรรมฐานเจ้าค่ะ
สาธุตบมือหน่อย
ก็ โล่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสงบ
วันนี้รับองค์ได้แล้วบารมีมหากาลีเปิดแล้วที่อยู่ในตัวเรายอมรับไหม
ยอมรับมานานแล้วค่ะ แต่ว่าแค่
ดื้อ
ไม่ได้แบบ
มาที่องค์อะไรเงี้ยแต่ว่าเรา
ก็วันนี้เปิดแล้วไง
กราบไหว้บูชาปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
วันนี้เปิดแล้ว คือการยอมรับคือการรับบารมีท่านที่ผ่านกายเราวันนี้รับไหม
ค่ะ รับแล้วค่ะ
รับรู้ได้ชัดเจน
รู้สึกฝืนกันอยู่ตอนแรก
เออ
แน่นก็เหมือนว่าอยากเรียกอาจารย์แม่ให้มา
เออเออ
ช่วยหน่อยรู้สึกว่าแน่นอะไรเงี้ยอืม
เออ แล้วพอเปิดออกแล้วโล่งไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะมันแบบเบาไปหมดเลย
เบาไปเลยใช่ไหมก็โล่งเบาไปเลย
ใช่ค่ะมาก็พยายามบอกอาจารย์แบบเหมือนว่าบอก ยานในใจว่า
เออ
หนูพร้อมมาเต็มที่ได้เลยอะไรเงี้ยเหมือนว่า
เออ เออ แล้วพอเปิดออกมาภาษาเทพพูดออกมาด้วย
หนูไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่แน่ใจค่ะไม่จำไม่ได้
เออ ก็ค่อยๆเรียนรู้แหละไปดูคลิปตัวเองแล้วกันเนาะ
ค่ะ
แล้วการที่มารับรู้แล้วก็ทำความเข้าใจวันนี้คิดว่ายังไง คิดว่าการที่คนที่เขามีองค์ที่เราเข้าใจวันนี้ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยเราเข้าใจว่ายังไงเนี่ยบอกมา
หนูก็ คน น่าจะ หนูว่าเป็นการแสดงเปิดว่าการ ได้เปิดญาณที่เรารักนับถืออยู่ในตัวออกมา
เปิด มีอยู่ในตัว ได้เปิดออกมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทุกคนมีศรัทธาใช่ไหมลูกไม่ใช่มาทำเป็นเล่นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
และอย่างหนึ่งการที่เราแม่ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแล้วคนเอาไปแชร์อย่างเงี้ยลูกเข้าใจยังว่าเขาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเล่นนะ
ค่ะเข้าใจ จริงๆหนูก็บ้านหนูเป็นตำหนักอยู่แล้วนะคะหนูอยู่กับตำหนักนี้มาตั้งแต่น่าจะตั้งแต่รุ่นยายอะค่ะตั้งแต่เล็กๆเลย
เออ เออ อืม
เราก็จะเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ก็มีความเชื่ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอเรามีความเชื่อตรงเนี้ยยังแชร์คลิปเนี้ยอายไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่อายนะ
ไม่
แต่แม่ให้เข้าใจนะว่าการที่เขาจะไปแชร์เรายังไงแต่เราทำสิ่งที่เราศรัทธาเราเชื่อถูกปะ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาไปทำไม่ดีก็เป็นกรรมของเขานะใช่ไหมใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ
สาธุนะเอาตบมือให้โยหน่อย
ไม่อายเจ้าค่ะ
ถ้าแม่แชร์คลิปยินดี
ยินดีเต็มที่ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนที่ทำงานบอกนัดเธอเป็นทำอะไรอะสั่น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 
อ๋อ
จะตอบเขาว่าไง
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ที่เกิดขึ้น
เป็นความศรัทธาที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเรา
คือขึ้นเฉพาะเรา เออไม่สามารถอธิบายได้
ไม่สามารถอธิบายให้ใครรับรู้ได้
เออเข้าใจนะไม่อายนะ
ไม่อายเจ้าค่ะ
แล้วก็ยินดีนะ
ยินดีครับ
แล้วก็มีคนเอาไปแชร์คลิปกับแม่อย่างเงี้ย แล้วไปด่าหรือว่าอะไรโจมตีโกรธเขาปะ
ไม่ ไม่โกรธเจ้าค่ะ
ปล่อยวางให้อภัย
เมตตาเจ้าค่ะ
เออสาธุ <laughs> ไม่ตา จบเลยอ่ะบี เป็นไง วันนี้สั่นยังไงเลยสั่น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 
ฝืน ฝืนค่ะ
อืม
ก็ ยังไม่มั่นใจตัวเองอะค่ะ ว่าแบบเรา จริงๆบีก็รับครูมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่ได้ ซึ่งบีก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยอะค่ะแม่หมายถึงว่าไม่ใช่เปลี่ยนที่ไปเรื่อยคือ พานอะพานที่เรา
ไม่เอาน้ำเอาเนื้อ
รับมาอย่างเงี้ย
เคยรับพานด้วยเหรอ เหรอ เคยรับมาด้วยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะอะไร
ไม่ เปลี่ยนนะคะแต่ว่าคือพานอันนั้นคือเขาบอกให้หนูเอาไปลอยน้ำอะค่ะ
ทำไมให้ไปลอยน้ำอ่ะ
หนูก็ไม่
ใครบอกให้ไปลอยน้ำ
ครูที่ว่าที่หนูไปรับมาอะค่ะแม่เพราะว่าหนูไม่
เออ อีกทีหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเราทำผิดไง เข้าใจยัง
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะการที่เรารับพานครูที่ไหนถ้าเราเคารพเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เราต้องมั่นคงเราต้องไม่ฟังใคร
ค่ะ
การที่แม่จะบอกให้นะว่าที่ลูกไปอีกที่หนึ่งเพราะอะไรมันมีสาเหตุ ที่เรียกว่าที่นี่ทำให้เรารวยไม่ได้ที่นี่ สอนไม่ได้สอนไม่ได้บอกอะไรเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหรือว่าทำให้เราโกรธ หลายๆคนที่มาหาแม่รับพานครูแล้วพอแม่ดุก็โกรธไง ยอมรับความจริงปะ โดนดุแล้วยอมรับความจริงได้ไหม
อ๋อ รับได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าได้ก็ต้องแก้ไข
ค่ะแม่
แล้วเราต้องยอมรับเข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้เข้าใจแล้วถ้ามาเป็นศิษย์แม่เปิดใจไหม
เปิดใจ
เวลาแม่ดุ น้อมรับได้ไหม
รับได้ค่ะ
แก้ไขได้ไหม
แก้ไขได้ค่ะ
ไม่แก้ตัวนะ
ไม่แก้ตัวค่ะ
แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงค่ะ
และไม่วิ่งไปที่ไหนแล้ว
ไม่ค่ะ
เพราะอะไร
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าหนูมีความศรัทธาแล้วก็มีความ
อย่าพูด พูดงี้มากี่รายละ
อ๋อ
ที่นี่หัวเราะ
ไม่ค่ะที่นี่ที่แรกค่ะแม่